เบื่อกันไหมทุกคนกับคีย์บอร์ดเก่าๆที่กดทีไรเสียงแกรกๆหนวกหูตลอด ถ้าใช่งั้นมาลองฟังเสียงนี้กัน และนี่คือ T ร้อย คีย์บอร์ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เคสอลูมิเนียมเสียงทุ้มนุ่มฟังเพลิน บอกได้เลยว่า Exclusive มาก ๆ เพราะมีขายเฉพาะที่ Keypro เท่านั้น T ร้อย ไม่ใช่คีย์บอร์ดธรรมดาธรรมดา แต่มันคือคีย์บอร์ดที่จะยกระดับโต๊ะทำงานของคุณทั้งดีไซน์และการใช้งาน ด้วย layout เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ยังคงปุ่มครบเหมือน full size รวมถึง numpad สำหรับงานจริงจัง แต่ขนาดกระทัดรัดกว่า full size ตัวเคสทำจากอลูมิเนียมที่แข็งแรงมาก แถมยังมาพร้อมกับระบบ Ball catch และนี่แหละคือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า T ร้อย คือคีย์บอร์ดที่คุ้มที่สุดในตอนนี้ มองแค่ครั้งแรกก็บอกได้เลยว่านี่คือคีย์บอร์ดระดับ high-end เลยอะเพราะเป็นคีย์บอร์ดเคสอลูมิเนียมที่หลายๆ คนชื่นชอบ เพราะเคสอลูจะให้feel สัมผัสที่พรีเมียมกว่าคีย์บอร์ดพลาสติกทั่วไปอย่างชัดเจน ข้อดีคือคุณยังได้ความครบครันเหมือน full size ในขณะที่กระทัดรัดกว่า โต๊ะทำงานเลยไม่ดูรก สีที่มีให้เลือกก็ตอบโจทย์หลากหลายสไตล์ มีทั้งหมด สี่ สี ทั้ง Black Purple Electro Pink Electro White ในส่วนของพื้นผิวเคสก็ใส่ใจสุดๆไปเลย รุ่นที่เคลือบ Electroporated จะได้ผิวที่ด้าน เรียบหรูไม่สะท้อนแสง และไม่ติดรอยนิ้วมือ ส่วนรุ่นที่เป็น spray coat ก็เหมือนกับ Electroporated ต่างกันที่ผิวสัมผัสที่สากขึ้น อีกจุดที่เราชอบมาก ๆ เลยคือมีไฟ strip light ตรงลูกศรเอาไว้เพิ่มบรรยากาศที่ทำให้โต๊ะดูพรีเมียมขึ้นอีกขั้น Keycap ที่ให้มาจะเป็น พี บี ที Double Shot ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน พิมพ์ไปนาน ๆ ก็ไม่ขึ้นเงาเหมือน เอ บี เอส และสำหรับใครที่อยากได้ภาษาไทย ทาง Keypro ยังมีบริการเลเซอร์ภาษาไทยให้ครบเลย และสิ่งที่ทำให้แตกต่างอีกก็คือมีกระเป๋าพกพาแถมมาให้ในชุดด้วย ซึ่งไม่ได้มีไว้ใส่แค่บอร์ดเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้คุณดูเรียบหรูเวลาพกไปทำงาน ประชุม หรือจะยกไปใช้ที่อื่นก็สะดวกและดูดีไปในตัว พอแกะบอร์ดออกมาจะเห็นเลยว่าทุกชั้นของงานประกอบเขาใส่ใจจริง ๆ เริ่มจากระบบ Ball Catch ที่ทำให้ถอดง่ายไม่ต้องมานั่งไขน็อตให้เสียเวลา ในเรื่องของโครงสร้างก็จะใช้แบบ gasket mount เวลากดก็จะได้feel แน่น ๆ และเขายังมีซิลิโคนที่รองรับการกระทบกันของ top case และ bottom case หรือที่เรียกว่า Force Break Mod mod โฟมมาให้ถึง ห้า ชั้น ช่วยทำให้เสียงทุ้ม นุ่มลึก ที่เป็นจุดขายให้กับคีย์บอร์ดตัวนี้ ตัว plate จะใช้ พี พี plate แบบ flex cut เพิ่มความยืดหยุ่นเวลาใช้งานกดแล้วได้ความรู้สึกที่นุ่มๆ มือตอนพิมพ์ สวิตช์ของตัวนี้ที่เขาให้มาจะเป็น Bsun Ice Pink เป็นสวิตช์ linear เสียงดีตั้งแต่แกะกล่อง ไม่ต้องไปโมเพิ่มก็ได้เสียงพิมพ์ที่เพราะแล้ว ด้านฟังก์ชันก็ครบถ้วน T ร้อย สามารถเชื่อมต่อได้แบบ tri mode ใช้ได้ทั้งสาย Wireless สองจุดสี่ Bluetooth จะต่อคอมต่อโน้ตบุ๊ก ต่อมือถือก็สลับไปมาได้ง่ายๆเลย หรือสำหรับใครที่ใช้ Mac โอ เอส ก็สามารถใช้ T ร้อย ได้เช่นกัน แค่เพียงกด เอฟ เอ็น บวก M ไฟสีขาวจะกระพริบที่ปุ่ม Cap Lock สาม ครั้ง สลับไปมาได้สะดวก friendly กับทุกคน แบตเตอรี่ที่ให้มาก็เยอะถึง แปดพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวๆ อีกจุดเล็กๆ ที่หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตนั่นก็คือ T ร้อย มีปุ่ม เอฟ สิบสาม มาให้ด้วย ซึ่งปุ่มนี้เป็นปุ่มเสริมที่เราสามารถ remap หรือกำหนดฟังก์ชันเองได้ตามใจ สำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปอาจจะตั้งให้ เอฟ สิบสาม เป็นปุ่มลัด เช่น Copy Paste หรือกดทีเดียวแล้วเปิดโปรแกรมที่ใช้บ่อยๆ ได้อย่าง Word หรือ Browser ก็ได้ แต่ถ้าใครที่ทำงานกับ Excel บ่อยๆ ปุ่มนี้ยิ่งมีประโยชน์ เพราะสามารถตั้งให้เป็น Auto Sum ได้ทันทีโดยทำตามขั้นตอนดังนี้ พูดง่ายๆก็คือ เอฟ สิบสาม เป็นปุ่มพิเศษที่ช่วยให้ Workflow สะดวกขึ้นจริง โดยเฉพาะกับสายงานออฟฟิศที่ต้องทำงานกับตัวเลขทุกวัน ทั้งหมดนี้ทำให้ T ร้อย ไม่ใช่คีย์บอร์ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือคีย์บอร์ดที่เคสมีfeeling การสัมผัสที่ดี โครงสร้างที่แน่น และฟังก์ชันที่ครบในตัวเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวออฟฟิศที่อยากได้เสียงพิมพ์เพราะแต่ไม่อยากกวนคนอื่น หรือเป็นสาย custom ที่อยากแกะง่ายทำเองได้สะดวก และถ้าอยากสัมผัสด้วยตัวเองบอกเลยว่าต้องมาที่ Keypro เท่านั้น เพราะที่นี่คือที่เดียวที่คุณจะได้เจอ T ร้อย ของจริง ถ้าชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์พูดคุยกัน และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวคีย์บอร์ดใหม่ๆจากเราด้วยนะคะ